สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อิหร่านที่กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่สำคัญ หลังการเสียชีวิตของประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซี มีผู้เข้าแข่งขันท้าชิงเก้าอี้นี้ หก คนค่ะ โดยจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งคนแรกคือโมฮัมหมัดบาเกอร์กาลิบาฟค่ะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขารัฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทางการเมืองมากมาย เข้าร่วมอย่างแข็งขันในสงครามอิหร่านอิรัก เป็นผู้บังคับบัญชาทั้งกองพลอิหม่ามเรซา และกองทหารนัสโฮราซันที่ห้า หลังสิ้นสุดสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กาลิบาฟยังคงประกอบอาชีพทหาร แล้วก็มีการที่จะเดินหน้าเป็นนายกเทศมนตรีกรุงเตหะรานนานถึงสิบสองปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้า การเลือกตั้งที่มีขึ้นก่อนหน้านี้ กาลิบาฟก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเช่นกันค่ะ แต่ว่าถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อสนับสนุนอิบราฮิมไรซี การที่เดินหน้าของเขานอกจากเรื่องการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของวาระการประชุมของอดีตประธานาธิบดี ก็มีเรื่องของการบริการและความก้าวหน้าด้วยคนต่อมาคือซาอิดจาลิลี เป็นอนุรักษ์นิยมเช่นเดียวกันกับกาลิบาฟค่ะ มีบทบาทในเรื่องของความขัดแย้ง แปด ปีกับอิรัก และสนับสนุนไรซีในการเลือกตั้งทั้งปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสโลแกนการเลือกตั้งของจาลิลีเน้นย้ำถึงโลกแห่งโอกาส การก้าวกระโดดของอิหร่าน ที่ชาวอิหร่านทุกคนมีบทบาทสำคัญค่ะ ส่วนอาลีไรซาซากานีนายกเทศมนตรีกรุงเตหะรานวัย ห้าสิบแปด ปี อนุรักษ์นิยมเช่นเดียวกันค่ะ ถอนตัวจากการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อสนับสนุนไรซี และต่อมารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยประธานาธิบดี สโลแกนการเลือกตั้งของซากานีคือ รัฐบาลแห่งการบริการขณะที่ไซยิดอามีฮอตเซน กาไซซาดา ฮาเชมี โดดเด่นในฐานะผู้สมัครอายุน้อยที่สุดมีภูมิหลังเป็นแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านหูคอจมูก ดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แนวคิดการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของเขาคือรัฐบาลของประชาชนและครอบครัว ขณะที่มุสตาฟา ปูโมฮัมมาดี เป็นบุคคลสำคัญทางศาสนาจากเมืองกอม เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์และกฎหมายอิสลาม เขาทำหน้าที่เป็นอัยการหลังการปฏิวัติอิสลามจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยได้ดำรงตำแหน่งต่างๆ รวมถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสารสนเทศ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข่าวกรอง หลังจากนั้นก็เป็นผู้นำกระทรวงมหาดไทยและองค์กรตรวจสอบทั่วไปของอิหร่าน ก่อนที่จะเข้ารับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในปี สองพันสิบสาม สโลแกนการเลือกตั้งของเขาคือ รัฐบาลที่เด็ดขาดแห่งความยุติธรรม ความเจริญรุ่งเรืองและอำนาจ ปิดท้ายกันที่มาซูอิดเปเซสเกียนค่ะ เป็นนักปฏิรูปหนึ่งเดียวในบรรดาผู้สมัครทั้งหมด และเป็นศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกโดยอาชีพ ก่อนหน้านี้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลชุดที่ แปด ต่อมาเป็นรองประธานคนแรกของสภาอิสลามในรัฐบาลชุดที่ สิบ ส่วนแนวคิดที่เขายึดถือก็คือแนวคิดเพื่ออิหร่านค่ะ ต่อกันที่เนโตที่นายกรัฐมนตรีมาร์ค รุตของเนเธอร์แลนด์จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเลขาธิการคนต่อไปของเนโตโดยจะเข้ามาแทนที่เยนส์ สโตลเทนเบิร์กที่กำลังจะพ้นวาระการดำรงตำแหน่ง โดยองค์กรนี้ได้รับไฟเขียวจากทำเนียบขาวให้มาร์ค รุตได้ขึ้นสู่ตำแหน่งรุตได้รับการสนับสนุนจากรัฐสมาชิกทั้ง สามสิบสอง ประเทศของเนโตและคาดว่าจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในการประชุมสุดยอดที่เนโตที่กรุงวอชิงตันในเดือนหน้า หลังจากที่รุตดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์นานถึง สิบสี่ ปี มีแผนว่าจะลาออกค่ะ ส่วนฮังการีคือด่านสุดท้ายของรุตนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บันของฮังการีระบุว่าบูดาเปสต์สนับสนุนรุตหลังจากที่เขาให้คำมั่นว่าฮังการีไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมสงครามตัวแทนของพันธมิตรในยูเครนค่ะ มากันที่เรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างที่ JPMorgan ประกาศการเพิ่มพันธบัตรรัฐบาลอินเดียมูลค่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ดัชนีพันธบัตรตลาดเกิดใหม่ชั้นนำโดยจะเริ่ม ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะคาดการเม็ดเงินลงทุนใหม่สูงถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ดึงดูดความสนใจนักลงทุนทั่วโลกแม้อินเดียจะยังเผชิญความท้าทายด้านระบบเอกสารและกฎระเบียบภาษีแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งยังคงเป็นจุดดึงดูดสำคัญโดยเฉพาะในช่วงที่จีนและรัสเซียกำลังเผชิญปัญหานักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนและเป็นก้าวสำคัญของอินเดียในการบรรลุเป้าหมายการเป็นประเทศพัฒนาแล้วภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บลูมเบิร์กรายงานว่า JPMorgan เพิ่มพันธบัตรอินเดีย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่ดัชนี ส่งผลนักลงทุนทั่วโลกจับตา เนื่องจากนักลงทุนทั่วโลกกำลังมองหาแหล่งลงทุนใหม่ นอกเหนือจากรัสเซียและจีน โดยให้ความสัมพันธ์กับพันธบัตรรัฐบาลอินเดีย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ JPMorgan ซึ่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐประกาศแผนเพิ่มพันธบัตรรัฐบาลอินเดียเข้าสู่ดัชนีพันธบัตรตลาดเกิดใหม่ชั้นนำ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทำให้นักลงทุนหันมาสนใจตลาดอินเดียมากขึ้นการตัดสินใจครั้งนี้อาจนำไปสู่เม็ดเงินลงทุนใหม่ในพันธบัตรอินเดียสูงถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ แม้ว่าในอดีตอินเดียจะค่อนข้างระมัดระวังต่อเงินทุนจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนต่างชาติยังคงต้องเผชิญความท้าทายในการลงทุนที่อินเดีย เช่นระบบเอกสารที่ซับซ้อน และกฎระเบียบภาษีที่ยุ่งยาก ในขณะที่จีนกำลังเผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจ และรัสเซียถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติเนื่องจากสถานการณ์ในยูเครน อินเดียกลับมามีโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้อินเดียกลายเป็นจุดหมายการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนของตัวเองค่ะ ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRICS กันบ้างค่ะ ที่มาเลเซียและไทยมีความเคลื่อนไหวที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ BRICS แต่ว่าทางอินโดนีเซียเองบอกว่าต้องการศึกษาเรื่องนี้ใช้เวลาในการศึกษาก่อน ทำให้หลายฝ่ายจับตาว่ามีโอกาสแค่ไหนที่อินโดนีเซียจะเจริญรอยตามไทยและมาเลเซียในการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ค่ะ ผู้อำนวยการบริหารศูนย์เศรษฐกิจและกฎหมายอินโดนีเซียแนะนำว่าอินโดนีเซียไม่ควรเข้าร่วมกับ BRICS เพราะเกรงว่าจะไปใกล้ชิดกับจีนมากเกินไปและจะถูกดึงเข้าไปร่วมกับปัญหาภายในกลุ่มด้วยอย่างเช่นจีนกับอินเดียตอนนี้ก็ตึงเครียดตามแนวพรมแดนกันอยู่อินโดนีเซียมีนโยบายต่างประเทศในแนวเสรีมาตลอดหรือกล่าวอีกอย่างคือไม่ขอเข้าร่วมกับชาติมหาอำนาจใดแต่ตอนนี้โลกกำลังมองอินโดนีเซียเป็นหุ้นส่วนใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนจีนมีส่วนร่วมในหลายโครงการยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซียรวมถึงการสร้างรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุง เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งทางผู้อำนวยการบริหารศูนย์เศรษฐกิจและกฎหมายศึกษาในอินโดนีเซียระบุว่าเท่านี้อินโดนีเซียก็ถูกมองว่าใกล้ชิดกับจีนมากพอแล้วถ้ายังเข้าไปร่วมกับ BRICS อีกจะยิ่งชัดเจนว่าอินโดนีเซียเลือกข้างซึ่งอาจกระทบกับนโยบายต่างประเทศที่อินโดนีเซียวางตัวแบบเสรีมาโดยตลอดเขามองว่าถ้าอินโดนีเซียต้องการจะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็สามารถทำได้ผ่านข้อตกลงการค้าที่มีอยู่และในเวทีการประชุมอื่นๆรวมถึง อาร์ เซป ซึ่งคือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งเป็นข้อตกลงการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของโลกและจีนเป็นสมาชิกอยู่ปัจจุบันอินโดนีเซียก็ร่วมมือกับสมาชิก BRICS อยู่แล้วเช่นอินเดียรัสเซียจีนในการประชุม จี ยี่สิบ เขายังแนะนำให้อินโดนีเซียหันไปมุ่งเป้าเรื่องการขอเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ซึ่งมักถูกเรียกว่าเป็นสโมสรประเทศที่ร่ำรวย เพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจ สร้างมาตรฐานผลักดันให้เกิดการปฏิรูปในกลุ่มสมาชิก โอ อี ซี ดี น่าจะเหมาะกับอินโดนีเซียมากกว่า เพราะอินโดนีเซียหวังจะเป็นส่วนเดียวกับกลุ่มประเทศของเศรษฐกิจชั้นนำโลก ในขณะที่ BRICS ส่วนใหญ่มีแต่ประเทศกำลังพัฒนาค่ะ ปิดท้ายกันที่อันดับที่น่าชื่นใจของไทยกับการติดอันดับชั้นนำไมซ์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป ระบุว่าอุตสาหกรรมไมซ์ก็คือการประชุมการเดินทางเพื่อเป็นรางวัล สัมมนาและแสดงสินค้าของบ้านเราได้รับการพัฒนาจนได้รับความไว้วางใจจากนานาชาติว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางชั้นนำสำหรับการจัดงานเชิงธุรกิจและมีบทพิสูจน์มาจากการที่ไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานระดับนานาชาติมากมายซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมไมซ์คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดสองสี่ ล้านบาทหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศสร้างมูลค่าเศรษฐกิจของไทยเพิ่มเป็น เก้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย กับอีก สอง ล้านบาทสร้างรายได้ในรูปแบบภาษี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและสร้างงานถึง แปดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตำแหน่งไทยยังติดหนึ่งในสิบของจุดหมายปลายทางชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากการจัดอันดับขององค์กรไมซ์สากลรายงานการจัดอันดับประเทศและเมืองเจ้าภาพด้านการจัดการประชุมนานาชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสมาคมการประชุมนานาชาติหรือ ไอ ซี ซี เอ ไทยเป็นอันดับ หก จากเดิมอันดับ เจ็ด ของเอเชียแปซิฟิกเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปัจจุบันเป็นอันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก จากเดิมอันดับที่ สามสิบสอง ก้าวกระโดดถึง หก อันดับโลกภายใน หนึ่ง ปีนอกจากนี้ไทยยังได้รับการโหวตให้เป็นสุดยอดจุดหมายปลายทางของเอเชียในด้านการประชุมและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลโดยได้รับรางวัล Stellar Awards ในฐานะ Best เอ็ม ไอ Destination of Asia ปี สองพันยี่สิบสาม สาม ปีติดต่อกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการโดย เอ็ม แอนด์ ซี Asia สื่อด้านธุรกิจ ไมซ์ ในสิงคโปร์ค่ะและล่าสุดการจัดอันดับ Cvent Top List สองพันยี่สิบสี่ รวบรวมโดยอ้างอิงการจัดกิจกรรมผ่าน Cvent Supplier Network ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการจัดสถานที่หาจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกแสดงให้เห็นว่ากรุงเทพและภูเก็ตติดหนึ่งในสิบจุดหมายปลายทางชั้นนำของเอเชียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรุงเทพติดอันดับสองและภูเก็ตติดอันดับที่เก้าค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นสำคัญที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ